คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับอาจารย์
สาธุสาธุเจริญพร
โอ้ยเขา เต็มเขาตรงคักเนาะอาจารย์เนาะ
ตรงๆได้งวดเนี่ย32ตรงๆเลย
32ตรงตรง
ไม่ได้กลับเลย
อันนี้มันเป็นเลขสูตรบ่ครับอาจารย์ครับ
แม่นเลขสูตรเลขสูตร เขามาสองงวดติดๆแล้วเลขสูตร
นมัสการเจ้าค่ะ
สองงวดติด
เลขสูตรของพ่อ
83ก็ตรงๆนี่เนาะอาจารย์เนาะ 83ก็ตรงๆ
แมน วันนี้ก็32ตรงๆ
ครับงวดนี้ก็32ตรงๆเดี๋ยวพี่น้องผมที่ว่าแม่นบ่น้อว่าซั่นเนี่ยครับ
สูตรของพ่อนี้
ครับอันนี้งวดก่อนเด้อครับ เอาสถิติให้เบิ่งบ่มันเว้า เดี๋ยวผมสิว่าเว้าซื่อๆบ่ผมสิว่าเนาะพี่น้อง FC แม่นอีหลีเด้อครับนี่32ตรงๆครับงวดที่ผ่านมาครับ อันนี้เป็นสถิติงวด83ก็ตรงๆคือกันครับ
งวด83ข้างหลังป้ายนี้
ครับงวด
จะเป็น
สองงวดติดแล้วเนาะ
83 สองงวดติดครับพี่น้องครับ
สองงวดติด
เอานี่แหละครับสถิติงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ32ก็ตรงๆ83ก็ตรงๆครับ
วันนี้ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ
งวดนี้
วันนี้ก็ได้มาแล้ว
ก็ได้มาแล้วขึ้นบอร์ดไว้แล้วครับพี่น้อง
เลขสูตรเก่า
เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งกัน
เลขสูตรกับเลขปูชีปะขาวตรงกัน
เลขสูตรกับเลขปูชีพขาวตรงกันที่ครับอาจารย์ครับ
แม่นตรงกันเป๊ะมื้อเช้านี้ขอ ถ้าเลขสูตรที่เข้าก็ให้ ปูให้มาตรงๆกับเลขสูตรเด้อสำหรับบอกน้องแม่เพิ่นไปบ่ายไปนั่นเพิ่น ก็ให้มาตรงๆกันกับเลขสูตรเป๊ะได้บัดนี้
ตรงกันเป๊ะเลยที
ตรงกันเป๊ะเลยนะ
ปาดงวดนี้ อย่าลืมเด้อพี่น้องงวดที่3ครับ
งวดที่3เข้ามาแล้ว2งวด
เข้ามาแล้ว
วันนี้งวดที่3เลขสูตรก็สิเข้าไปเรื่อยๆสูตรนี้ถ้าเข้าเพิ่นว่ามันเข้ายาวเลยเด้เป็น10งวดพุ่นเด้
มีงวดที่ 3 ถ้าเขาเง่าเลยทีอาจารย์ครับ
แม่นถ้าเว้นคือเว้นอยู่งวดหนึ่ง
เราก็ได้สองงวด
ถ้าตอนมันติดต่อเป็น10เป็น9พุ่นเด้เพิ่นว่า
ค่ะ
ติดต่อไปเรื่อยๆที
แม่นต่อไปเรื่อยๆก็ได้พอได้เฮ็ดได้สร้างเพิ่นบอกว่า
หลังจากที่เฮ็ดสูตรนี่ออกมาเมื่อคืนนี่
ปูเพิ่น
เมื่อวานนี่บอกอาจารย์ครับ
แม่นมื้อวัน
หรือเฮ็ดแต่
เฮ็ดบ่เลขออกปึ๊บก็นั่งเฮ็ดปั๊บเลย
เลขออกปุ๊บคำนวณปุ๊บ
แม่น
ปั๊บออกมาเลย
แม่น แล้วเน้นก็มาฝันต่องวดตรงกันกับเลขสูตรเป๊ะ
โอ้พี่เน้นก็มาฝันอีก
แม่นมาฝัน
ได้ตัวเดียวกันอีกเลย
ได้ตัวเดียวกัน27น่ะเน้นได้ตัวเดียวได้
โอ้
27นั่นมันบ่ครับ
แม่นให้ตัวเดียวเลย
เข้ากัน จุดธูปกับเข้ากัน
ตัวใดที่เป็นเลขสูตรอาจารย์
จุดธูป เบิดนั่นล่ะทั้งสี่น่ะเพราะว่ามันสิเป็นเรียงกันมาแม่นบ่มันเป็น0 4 9แล้วก็1น่ะสิอยู่ข้างหลัง0ได้เอา1ใส่คือคล้ายๆงวด538น่ะ
ครับพี่น้องเขียนไปนำนะครับ
มันสิเป็นจังซั่น
อ๋อ
แล้วก็อีนี่สูตรที่2เนี่ย261น่ะ261แล้วก็เลข3มันอยู่ข้างหลัง2ก็เลยเอาไปใส่261กับ361แล้วก็
อืม
มันมีเลขสี่หางอันบ่อาจารย์สูตร
แม่นบัดนี้สูตร2ตัวนั่นคือได้61กับเอ้ย16กับ27เท่านั้น
โอ้สอง เลขสองตัวสิได้16กับ27
แม่น
ตัวเน้น
ตัวอันบัดนี้เลข2ตัวนั้นที่ตัดออกมา4912น่ะตัดออกมาจากนี่ให้น่ะ61น่ะมันตรงกันกับเลข
ตัดออกมาจากเลขสามตัว
2แม่น ตัดออกมาจากเลข3ตัวมันสิตรงกันเบิดในสูตรนี่
ครับพี่น้องฟังแล้วก็เขียนไปนำเด้อครับ
มันสิตรงกันเบิด
บ่ฮู้ว่าสัญญาณเป็นจังไดเนาะบ่เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มาได้เด้อครับ ถ้าพี่น้อง กำลังชมอยู่ขณะนี้เนาะครับ
แล้วก็ได้มั่นใจสำหรับว่ามันเข้ามา2งวดแล้วสูตรนี้
สอง
วันนี้เน้นนอนคืนวันที่16ก็ฝันได้ไป ฝันได้27ตัวเดียว
ฟันได้ 27ตัวเดียว
โอ้
แม่น
อันเน้นก็ได้27ตัวเดียวเข้ากันกับเลขสูตรพระอาจารย์แล้วก็เข้ากันกับเลขธูปนำบ่ค่ะอาจารย์
แม่น
แต่จุดธูปก็ได้มาตรงกันเป๊ะเลยที่อาจารย์ครับ
ตรงเป๊ะเลยอยู่หน้าปูนตรงหน้าปูน
ตรงกันหมายถึงว่า61นี่บ่ครับ
แม่นแม่น ของปูมันเป็น621แต่ว่าเลขสูตรมันเป็น261
เลขสูตรเป็น 261
อืม ตัวเดียวกันแต่สับคนละ
แม่น จากคน
แต่สับตำแหน่งกัน
ที่ สับตำแหน่ง
ตำแหน่งกัน
อืม
พูดถึงตัวเลขนี่มันสิเป็นเลข3ตัว4หาง2ตัว4หางเนาะเลข
แม่น
ที่เฮ็ดออกมา หมายว่า3ตัวนี่คันมันซื้อก็ซื้อตามนี่เลยบ่อาจารย์ครับ
แม่นคือตามนี้เลย ถ้ามีนั่นก็ เล่น6ประตูตัวละ20 บาทก็คุ้มอยู่เด้คุ้มทุนอยู่
กลุ่มทุนอยู่ถ้ามันออกมาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น ออกมาคุ้มทุน อีกก็เฮาสิไปตด
ครับเล่น6ประตูประตูก็ดีอยู่
ตัวละ 10 บาทตัวละแม่นตัวละ10
ชั่วๆบ่ให้พลาด
บาท20 บาทก็ได้
อืม
หรือพี่น้องสิไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นำก็ได้เด้อครับ
แม่นหาเบิ่งลอตเตอรี่ไว้นำเลข2ตัวน่ะ16
เนาะ
27 49
16 27 12 49
ถ้าญาติโยม FC มักตัวใดก็ตัดเอา26 36อยากได้ก็ตัดเอาในหันนะ
อืม
หรือสิเป็น09 04ก็ตัดเอาแล้วแต่มัก
เพราะเลข3ตัวให้ไปตัดเอาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นตัดเอาแล้วแต่มักคันมักตามนี้ก็เอาตามนี้ถ้าอยากไปตัดเอาก็ FC ทุกคนก็ไปตัดเอา
ก็เรื่องเลขนี่เนาะคันจับเอาจุดเดียวนี่สิถือทันที
แม่น
แต่ว่าอย่าไปมักหลายหลายเจ้าหลายสำนักเนาะ
แม่น
งวดนี้
คันจับสำนักใดก็คือจับ
ไทบ้านเพิ่นถืกหลายบ่อาจารย์
ถูกหลายอยู่เด้พศเพิ่นพอดีเพิ่นมาบุญลานธรรมพร้อมมื้อนั้นเอาป้ายไปขึ้นให้เพิ่นเด้อมื้อนั้น
มีบุญงานธรรมก่อนเลขสิออกแม่นบ่ครับ
แม่นมื้อวันที่26วันที่26มีลานธรรมลานบุญลานธรรม
อืม
เพิ่นเฮ็ดต้นเงินมาแต่ละหมู่บ้าน
เพิ่นเฮ็ดต้นเงินมาบุญลานธรรม
9หมู่บ้าน10หมู่บ้าน
โอ้แสดงว่าเพิ่นถือกันหลายตัวนี้
เพิ่นถูกหลายอยู่ดอกสิมีคนถูกหลายคนอยู่แต่ว่าแฮ่งสิบ่หลายนะสิผู้ละ10บาท20บาทเนาะบ้านเรา
ถือคนถืกหลายแต่หั้นบ่ได้เงินหลายความหมายเนาะ
แม่น ความหมายก็สร้างเพิ่นว่าแต่เพิ่นได้อยู่ได้กิน
ค่ะ
ครับ
เราบ่ได้ไปคาดหวังกับเพิ่นเดะว่าแต่ขอให้ญาติโยมเพิ่นถือก็พอแล้ว
เดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยวสักพักหนึ่งเด้อครับเดี๋ยวพศสิขึ้นบอร์ดให้ครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งเลขขึ้นบอร์ดครับ
คุยกันกับพระอาจารย์ไปก่อน
เดี๋ยวคุยกับอาจารย์สักพักหนึ่งหรือสิเขียนไปนำก็ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังก่อนเนาะเพราะว่าตัวเลขนี่ทางช่องก็ระมัดระวังคือกันเนาะครับก็
โชว์โดนบ่ได้
ค่อยๆโช ว์หลายก็บ่ได้จังซี่นะครับเดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่งแต่ว่าสิอ่านให้ฟังได้ครับพี่น้องก็เขียนไปนำนะครับ049 149 261 361เลข3ตัวมี4หางครับแต่ว่าไปตัดเอานำก็ได้ว่าท่านอาจารย์เพิ่นว่าแต่เลข2ตัวก็มีอยู่4หางคือกันครับเลข2ตัวมี16 27 12แล้วก็49
ตัวเน้นตัวหนักนี่
ขอให้ญาติโยมสุขุสุขคนมีโชคมีลาภเด้องวดสิมานี่เลขอาจารย์ก็เข้ามา2งวดแล้ว
จับตาดีๆเด้อค่ะ
ก็ลองเบิ่งซื้อไว้
คันบ่ท่านมั่นใจก็ไปลองเบิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
เบิ่ง แม่นก็เขียนไว้ก่อนแล้วก็เบิ่งของเพิ่นนำของเรานำมันตรงกันก็เอาให้ตรงกันละให้ออกทั่วๆกันนั่นละบ่ได้ให้ออกแต่ของเราดอกให้เพิ่นออกนำเราออกนำออกนำกันตรงกันก็ให้ออกนำกัน
ตรงกันใครออกนำกันเอาบัดนี้เฮาไปเบิ่งเลขขึ้นบอร์ดครับถ้าแคปได้ก็แคปเลยเด้อครับ
สัญญาณเป็นยังไง ให้เป็นลายมือพระอาจารย์
049 149
ลงอยู่นี่ก็ได้
261 361ที่จริงเลขอาจารย์เลข3ตัวมี2หางครับมี049กับ261ครับ นี่อยู่แค่นั้นแต่ว่าเพิ่นขยายลงมาเพราะว่า กันไว้ว่าสั่น ขึ้นมาแต้มหนึ่ง ครับ
ในสูตรมันขึ้นมาแต้มหนึ่ง
อาจารย์ว่าเลขสูตรมันขึ้นแต้มหนึ่งก็เลยขึ้นให้แต้มหนึ่งคือกันว่าสั่น ก็เลยเป็น149กับ361ครับ ส่วนเลข2ตัวก็มีอยู่4หางคือกันครับมี16 27 12 49
เอา
กลับไปกันทุนเนาะ ก็สิชัดเจนแล้วเนาะพี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะ
สาธุสาธุเด้อญาติโยม FC ขอมีโชคมีลาภเด้อคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมจากความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาโชคลาภหลั่งไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขผู้สุขคนเด้อญาติโยมไปสาธุเจริญพร
สาธุ